ขอบคุณสมุดบันทึกรากไม้ ตั้งชื่อให้ด้วยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน เกรซเองนะคะ วันนี้ อยากมาเล่าเรื่องเพื่อนใหม่ของเกรซ ที่จริงๆแล้วก็อยู่ตรงหน้านี่แหละค่ะ <laughs> ถ้าทุกคนเห็นในรูปนะคะ ก็คือเจ้าสมุดเล่มสีเหลืองทอง มีรูปต้นไม้ แผ่กิ่งก้านเต็มปกเลยค่ะ แล้วก็มีล็อกใส่รหัส เหมือนสมบัติโจรสลัดเลย ทุกครั้งที่เกรซหยิบขึ้นมา จะรู้สึกเหมือนกำลังเขียนอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ แต่พอเปิดจริงๆ อ้าว กลายเป็นบันทึกว่าวันนี้ง่วงมาก <laughs> คืออย่างนี้ มันไม่ได้ยิ่งใหญ่หรอกค่ะ แต่กลับกลายเป็นที่ที่ได้พูดกับตัวเองแบบตรงๆ วันนี้เลยอยากจะมาบอกว่า ขอบคุณนะ สมุดรากไม้ ขอบคุณที่ทำให้เกรซอยากนั่งลงเขียน อยากเล่า อยากทบทวน บางทีนะคะ การที่มีสมุดเล่มสวยๆเนี่ย ที่เราชอบ มันก็ช่วยให้เราอยากเริ่มต้นวันได้ง่ายขึ้นจริงๆ เกรซสารภาพเลยนะ ว่าตอนแรกที่เห็นสมุดเล่มนี้คือแบบ โอ้ย ต้องเขียนเป็นปรัชญาลึกซึ้งแน่ๆเลย <laughs> แต่พอเอาจริงๆ บางวันก็เขียนว่า วันนี้อยากกินหมูกระทะ จบหนึ่งหน้า <laughs> แต่นั่นแหละค่ะ ความธรรมดาแบบนี้ มันกลับกลายเป็นความจริงใจที่สุด สิ่งที่เกรซเรียนรู้จากการมีสมุดบันทึกเล่มนี้ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องเขียนอะไรให้สมบูรณ์แบบหรอกค่ะ แต่แค่ได้เขียน เราก็ได้เห็นใจตัวเอง ได้คุยกับตัวเอง บางทีเขียนไปเขียนมา ก็ได้เจอความคิดดีๆ ที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในใจ แล้วก็ต้องขอบคุณที่สมุดเล่มนี้ ช่วยเกรซเก็บชัยชนะเล็กๆของแต่ละวัน วันนี้นะ ก็เริ่มด้วยการตื่น 4:30 พอเขียนลงไป มันกลายเป็นหลักฐานเลยค่ะว่า เฮ้ย เราทำได้นะ เหมือนปลูกต้นไม้ทีละรากทีละกิ่ง ในหน้ากระดาษ บางทีเกรซก็คิดนะ ว่าถ้าวันหนึ่งใครมาแอบเปิดสมุดเล่มนี้ คงจะหัวเราะกันทั้งบ้านแน่ๆ เพราะมันไม่ได้มีแต่ความลึกซึ้ง แต่มันมีความขำ มีความเพี้ยนเล็กๆ ของเราอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ก็ดีค่ะ เพราะมันคือชีวิตจริงๆ ไม่ใช่ชีวิตที่ต้องแต่งขึ้น วันนี้เกรซก็เลยอยากชวนเพื่อนๆ มาลองถามตัวเองว่า คุณมีสิ่งเล็กๆอะไร ที่ทำให้คุณอยากเริ่มต้นวันนี้บ้างไหม อาจจะเป็นสมุดแบบนี้ หรือแก้วกาแฟแก้วโปรด หรือเพลงที่ฟังในทุกเช้า อะไรก็ได้ ที่พอเห็นแล้วบอกตัวเองว่า เอาละ เริ่มต้นกันเถอะ และนี่คือเหตุผลที่วันนี้ เกรซอยากขอบคุณ เจ้าสมุดบันทึกรากไม้เล่มนี้จริงๆค่ะ